สวัสดีค่ะ Montira channel ค่ะ เย้ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเที่ยวงาน พันดอกไม้นะคะ ที่สวนหลวงรเก้าค่ะ ก็ตอนนี้เขาช่วงนี้นะคะ วันที่หนึ่งถึงสิบธันวาคมนะ เขามีงานแสดงดอกไม้ แล้วก็อาหารนะคะ คืองาน ใหญ่มาก แล้วก็คนเยอะมากค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆเอ่อสนใจนะคะ ก็รีบมาเที่ยวนะคะ ทุกคนวันนี้เราพามาเที่ยวงานสวนหลวงรเก้านะคะ ก็เป็นงานพันไม้งามอร่ามสวนหลวงรเก้าค่ะ
นี่ตอนนี้เราอยู่สวนหลวงรเก้าค่ะ เขามีงานเนอะ คนเยอะมาก แต่วันนี้ยังน้อยนะคะ อืม ก็มีร้านค้า โอเค อ้าว คุณพ่อลูกอยู่นู่นเอง เขามี เอ่อ รถรางด้วยนะคะ ใครขี้เกียจเดินก็ขึ้นรถราง
คุณอยากจะเดินก่อนหรือว่าจะกินตรงนี้เลย เดินก่อน
Hi.
ซื้อน้ำก่อนไหม
Santa Claus is coming to town. He say, you better watch out, you better not cry, you better not pout, telling you why. Santa Claus is coming to Santa Claus coming to town นะใกล้แล้วกับคริสต์มาสเทศกาลแห่งของขวัญ ใช่ไหม ก็หลายคนชอบกันนะครับผมเราก็รอคอยนะ อากาศก็กำลังเย็นเลยนะตอนนี้
นี่ ก็มีเสื้อผ้าด้วยนะคะ กางเกงช้าง อาหารก็มีค่ะ โอ้ บูธเยอะเลยค่ะ บูธอาหารเยอะมาก เป็นร้อยร้อยบูธเลยค่ะ เป็นร้อยร้อยล้านเลยอะเพื่อนๆ ทุกคน ว้าว เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู แต่นี่จะเอาอะไร
น้ำอ้อยก็มีค่ะ น้ำอ้อยอ่ะจะเป็นเอ่อที่นิยมของชาวต่างชาติเหมือนกันนะคะ
เสาลักค่ะ นี่เขาก็คั่วแบบนี้เนาะ เสาลัก อื้อหือ อาหารเพียบ
สองชิ้นครับ
ดอกบานชื่นสวยมาก โอ้
ทุกคนดูคนเยอะมาก เขาก็มาดูเอ่อดอกไม้กันนะคะ อันนี้เราอยู่ที่สวนหลวงรเก้าค่ะ ก็ดอกไม้บานสะพรั่งเลยสวยมาก ดอกไม้เต็มเลยค่ะ เขาจัดสวนจ้ะ นี่ ก็ช่วงนี้เขามีดอกทิวลิปมาลงด้วยนะคะ ช่วงที่มีงานก็เห็นเขาบอกว่าสวยมากค่ะ แต่ว่า เรายังเดินไม่ถึงเลยค่ะ เพราะว่ากว้างมาก คือสวนหลวงรเก้านี่ประมาณเนื้อที่ประมาณห้าร้อย เอ่อไร่นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆหรือทุกคนอยากจะมาเที่ยวนะคะ ก็แนะนำให้มาเอ่อเช้าหน่อยเนอะ เพราะว่าอากาศดีแล้วก็ไม่ร้อน แล้วก็เราอาจจะเดินได้ครบด้วยค่ะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war.
นี่เลยพระอาทิตย์ก็จะตกแล้วค่ะ ก็บรรยากาศเริ่มเอ่อเย็นลงเรื่อยๆเนาะ โอ้สวยงามค่ะทุกคนก็อยากให้เพื่อนๆเอ่อทุกคนมาดูนะคะ มาเที่ยวงานกันเนาะแต่ว่าถ้าไม่ใครไม่มีเวลาก็ดูคลิปของเราไปก่อนนะคะ ทุกคนนี่ข้าวแช่ โอ้ ตอนนี้ก็หากินยากแล้วนะ เราก็ซื้อชุดละ อันนี้ชุดใหญ่จะหนึ่งร้อย อันนี้เจ็ดสิบบาทค่ะ สองชุด โอเค สองร้อยนี่ค่ะ <laughs> โอเค ได้แล้ว ไป ไปต่อค่ะ อันนี้สี่สิบบาท
สามอันร้อย
สี่สิบบาทเท่ากันจ้ะพี่สามพันร้อยเหมือนกัน
อ่าสามอันร้อย โอเค
เอาสามอันครับ
ตัวไหนบ้างคะ
แต่นี่เอาอันไหนมั่ง
อาสีหยิบให้หนูหน่อย
นี่ ทองหยอด อันนี้ทองหยิบนะคะ
ข้างหน้าตรงกลางค่ะพี่
นี่ฝอยทอง
ใช่ แล้วก็ตรงกลางก็เผือกค่ะ
เขาบอกสามอันร้อยเอาอันนี้อีกอันหนึ่งก็ได้
อือหือ
ตรงกลางค่ะไส้เผือก
เอาฝอยทองเอา
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนู้น
ขนุนไหม
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอาอันนี้แล้วก็ใส่ไส้แล้ว
อ่า
เอาอันนี้อีกสองอันครับ
ก็ฝอยทองอีกอย่างหนึ่ง
ไม่เอาแล้วเอาไปต่อ
อันนี้อันนี้อีกสองอันครับ
นี่ค่ะ ก็จะมีจำลองตลาดน้ำเนาะ มีอาหารขาย อืม สวยงามค่ะ ก็จะบอกว่าในงานมีอาหารขายเยอะมากค่ะ มีหลายร้านเลยค่ะ ก็ทุกคนเขาก็จะนั่งเอ่อทานกันที่สนามหญ้าแบบนี้เลยนะคะ โอ้ สนุกมากค่ะ แล้วก็สวยงามค่ะ ก็ปิกนิกกันตรงสนามหญ้าเลยค่ะ นี่ร้านนี้ต่อแถวเลยค่ะ ค่ะไส้กรอกอีสาน อีสานซอสเสร็จ
Você e a bela natureza.
ต่อแถว ย่างกันไม่ทันเลย
Com si mesmo. Você e os lugares.
Il s'agit de participer à la préservation durable.
นี่เลยทุกคน เออเราเห็นเขามีเรือหลายลำเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวลงไปนั่งเล่นนะคะ เขาก็จะพายเอ่อดูชมวิวไปรอบๆอะค่ะ สวนหลวงก็กว้างเหมือนกันนะคะ สวนหลวงอะคือคลองเขาก็จะเอ่อติดกันเหมือนกันนะคะ ก็จะมีเรือหลายแบบนะ มีแบบน่าจะเป็นแบบกอนโดล่านะคะ แล้วก็มีแบบเป็นเรือพายเนาะ ก็มืดหน่อยเขาก็จะมีโชว์ลำนะคะ นี่เขากำลังซ้อมอยู่ค่ะ จะขึ้นเวที สวยงาม ทุกคนจะบอกว่ามืดแล้ว เขาก็ยังมีพายเรืออยู่เลยนะคะ ก็จะเป็นน้องเป็ดค่ะ เป็นอ่าอะไรอ่ะ เรือถีบนะคะ สวยค่ะ ก็บรรยากาศดีเนอะ แต่พอตกมืดแล้วก็จะยุงเยอะเหมือนกันนะคะ ก็ถ้าใครมีเวลานะคะ ก็แนะนำเลยค่ะเพื่อนๆ คือสวยจริงๆ แล้วก็อาหารเยอะมากนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราเอ่อไม่อยากเดินเนอะ เพราะว่ามันมันกว้าง เขาก็จะมีเอ่อรถรางนะคะ เอาไว้บริการให้เอ่อนักท่องเที่ยวค่ะ แนะนำเลยนะคะ เพราะว่างานใกล้จะจบแล้วเนอะ วันที่สิบนี้ก็หมดงานแล้วค่ะ
You so much as long as love has life ใกล้ๆได้ค่ะ
น่ารัก เขาชวนเราเอ่อให้ไปถ่ายรูปใกล้ๆค่ะ ก็จะมีดนตรีสดด้วยนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนเอ่อวงเปลี่ยนนักร้องไปเรื่อยๆค่ะ สนุกมากค่ะ แหมจริงๆแล้วนะบรรยากาศแบบนี้นะคะ ถ้าประเทศไทยเอ่อของเรานะมีอากาศเย็นสักนิดนึงนะคะ อื้อหือจะดีมากเลยค่ะ
If you feel like
ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ